สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับนะบรรยากาศของเรานะครับ หลังจากเลิกงานมาก็มาถึงบ้านนะเพื่อนๆนะมาครับเพื่อนๆนะทานไส้กรอกแซ่บๆด้วยกันนะครับ ก่อนจะเข้านอนพักผ่อนนะผักก็จะมีเป็นพริกสดนะครับพริกสด นะพริกสดสดแล้วก็ กระหล่ำหัวนะ มาครับมาครับทานไส้กรอกแซ่บๆด้วยกันนะครับก่อนจะทานไส้กรอกก็ดื่มน้ำก่อนเพื่อนๆนะ มาเด้อเพื่อนๆนะทานไส้กรอกด้วยกันยามเช้าๆนะครับ อืม อร่อยครับเพื่อนๆลองพริกสดบ้าง ไส้กรอก บรรยากาศยามเช้าๆเพื่อนๆนะเพิ่งเลิกงานมา ก็มานั่งทานไส้กรอกนี่แหละครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆนะไส้กรอกของเราแซ่บๆครับ ส่งความสุขส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆชาว Facebook กันทุกคนนะครับ บรรยากาศของเรายามเช้าๆนะครับ หลังจาก เลิกงานนะครับ มาจากการเป็นพนักงานโรงงานนะครับ ขอทำหน้าที่เป็นครีเอเตอร์ที่ดีนะครับ ทักทายเพื่อนๆนะครับ ส่งการบ้านให้กับระบบ AI นะครับ จะได้นำส่งถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจับไม้จับมือเดินทางไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศของผมนั่งทานไส้กรอกอร่อยแซ่บๆเพื่อนนะ อร่อยมาก อร่อยมาก นะครับ เห็นคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่านนะเพื่อนๆนะ จ้างรายได้ด้วยเนื้อหานะครับ คอมเมนต์มาดูนะเพื่อนๆนะ ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ทานไส้กรอกแซ่บๆครับ โอ้ชิ้นนี้ใหญ่มากเพื่อนๆ ชิ้นสุดท้าย เพื่อนๆดู อร่อยมาก บรรยากาศบ้านๆเพื่อนๆนะบรรยากาศบ้านๆ อร่อยจริงๆ ครับเพื่อนๆ นะ กลิ่นแป้ครับเพื่อนๆ นะ ส่งความสุขส่งกำลังใจนะครับเพื่อนๆ นะ ขอให้มีความสุขนะครับ สำหรับคนไหนมีงานทำก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ คนไหนไม่ได้ทำงานนะครับ อยู่พักผ่อนอยู่ที่บ้านก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเพื่อนๆ นะ เฮงๆ ปังๆ นะทุกคน ส่งความสุขส่งกำลังใจนะครับเพื่อนๆ นะ บ๊ายบายครับ